โอ้ย ลมเอ่ยลมเพิ่นว่าลมพันตอมเดือนสามมาพัดใบม่วง จานบุญกองมาเป็นห่วงการเป็นอยู่ของพี่น้องซุ่มไทยบ้านเฮ้ย แม่นหมู่เฮาโอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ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  โอ้ย ละนาง บัดนี้ว่าโอ๋นอ สู้มือนี้โลกฮ้อนแทนบ่ปอนในฝนตก สวรรค์เป็นนรกสิวุ่นวายอายเอา คนมวนนำกินเหล้าเผาป่าพ่อเหิมเหิม มดแดงเสริมใส่กอยเต้นเอ็นทองกะบอดี ของดิบได้โมนี่ระวังโรคมะเร็งตับแน่ทอน อย่ามากลายเด้อครับบ่แม่นแนวคันนอป่า กินผักนั่งอ่างยาเก็บมาล้างสะอาดพยาธิมีมากล้นสิปนเปื้อนอยู่สู่แจ อย่ามักง่ายแท้ๆให้พ่อแม่ควรระวัง สิกินย่างลงไปให้จีไฟสุกบาง โลกเทคโนกำลังสร้างทางปุ๋ยแทนขี้ฝุ่น ให้ถึงโทษให้ถึงคุณสารเคมีใส่เขาที่เฮาซื้อแม่นสั่ง มา โพดลายน้องโพดลายน้อแม่ป้าโพดบ้านยาขายาจนน้ำทาเขียวยงยง ป้อนขาลงจนคันคายอันตรายอยู่ในน้ำ เห็ดในดินดอนหามยามฝนมาฝาบไม่ เคยแกงกินกะบ่ได้เดี๋ยวนี้หากเบื่อแซว เห็ดเพาะหนังกะเบื่อแล้วอยู่แถวทินจังหวัดกาญ ทางอีสานแม่นน้องคาย น้องคายเพิ่นซาตายกินป่าเป่า สารพิษในหน้าเขาปูป่าบ่มาแกน ตั้งแต่ก่อนกบเขียดแลนลายไล่กะหายจอยแม่นบ่ยัง เสียงฟ้าห้องตึงตั้งหัวลมทางมากับฝนนั่นแล้ว โลกกงกลมของคนเพิ่นว่ามันกันหัวหมอน สังเกตดูเอาถอนฝนตกลงฟงใส่แอง ถ้าฝนแดงเพิ่นห้ามเฮาอย่าฟ้าวแม่นโตงกิน โลกนี้ยังบ่สิ้นไอกินมูลละพิษ หนีบ่วิดคงตายอันตรายสิมาพอ ยานไล่น้อง ยานโรคให้ขี่สองอแงเลี้ยวมาใส่ ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ หายแห้งกว่าแต่กี้คุณหมอสี่กาวแถลง เดี๋ยวนี้ฟังเสียงข่าวประกาศแจ้งไข้เลือดออกย่ำฝน ยุงไล่หากินคนผู้ใหญ่เฮาก็เป็นได้ ป้องกันความเจ็บไข้อย่าเปิดให้ฟ้าวปิดแอง โอ้ยทำไล่แมงอ่องแงงอยู่ในน้ำยาให้มี บริเวณพื้นที่ใต้ตารางสกปรก อย่าปล่อยป่าให้มันหกโรคภัยสิมาตอง อย่าไปตามใจท้องยามหิวมันสิป่วย ถูกครัวเฮือน อาจหน้าไม่ไว้ด้วยสมัยนี้ อย่าสู่ลืมเด้อละลุง โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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 ย ละนาง